สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวพัดลมพกพานะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ตัวพัดลมเนี่ยจะทำเป็นวัสดุ PVC นะครับ เป็นพลาสติกด้าน ตัวใบพัดจะมีลักษณะเป็น 6 ใบนะครับ รุ่นนี้เนี่ยในหน้าเว็บเนี่ยจะบอกว่าเป็นของ Xiaomi นะครับ แต่ว่าเวลาตัวที่ส่งมาจริงๆเนี่ยมันจะไม่มีปั๊มเป็นแบรนด์อะไรนะครับ เป็นลักษณะ พัดลม OEM นะครับ ตัวพัดลมเนี่ยมีไฟบอกมีเปอร์เซ็นต์บอกแบตเตอรี่ของสถานะพัดลมนะครับ ว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ด้านล่างเนี่ย ถ้าเรากดตัวที่เป็นมีไฟเนี่ยตัวฐานล่างเนี่ยมันก็จะมีไฟติดขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นรองแล้วก็ปรับไฟได้สูงสุด 4 ระดับนะครับ แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยก็ปรับความเร็วลมได้อยู่ 4 ระดับนะครับ ก็คือขึ้นมา 1 2 3 ก็ 4 4 ก็ถือว่าลมค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าเสียงก็จะดังอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็พอเรากดอีกครั้งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเบอร์ 5 ก็คือลมธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นลมพัดเอื่อยๆ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นลักษณะของการปิดพัดลมนะครับ ตัว พัดลมของ รุ่นนี้เนี่ยตรงหูมันเนี่ยมันจะมี ลักษณะเหมือนเป็นหูหิ้วนะครับ เป็นลักษณะ คล้ายๆหนังนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็น PVC นะครับ ก็จับดูก็ มีความรู้สึกว่าพรีเมียมอยู่นะครับ ตัวฐานรองเนี่ยพลาสติกจับดูแล้วก็ค่อนข้างรู้สึกพลาสติกโอเคนะครับ แต่ส่วนตัว ใบพัดมันกับตัว ด้านในเนี่ยก็ถือว่าดูแล้วเป็นพลาสติกอีกเกรดหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นไม่ใช่เป็น ABS นะครับ ตัวในกล่องมันมาเนี่ยตอนที่เราได้มาเนี่ย พัดลมมันมาก็จะใส่อยู่ในกล่องโดยไม่ได้มีการกระแทกนะครับ มีถุง หุ้มอยู่ เล็กๆนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีตัวสาย USB Type C ให้ 1 เส้น แล้วก็มีคู่มือนะครับเล็กๆอีก 1 เล่มนะครับ ตัวคู่มือด้านในก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เพียงแต่บอกว่า มีลักษณะของการเปิดพัดลมได้มี 5 เกียร์นะครับ เกียร์ที่ 5 เนี่ยจะเป็นพัดลมธรรมชาตินะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็มีลักษณะบอกเป็นลักษณะเปอร์เซ็นต์นะครับ0ถึง100 ไฟก็ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 405 กรัมนะครับ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ 3,600 มิลลิแอมป์นะครับ ก็คิดว่า ใช้ต่อเนื่องก็คงจะได้ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงนะครับ จุดที่ผมเลือกพัดลมตัวนี้เนี่ย เพราะว่าปกติพัดลมที่ผมซื้อมาใช้เนี่ยอาจจะอยู่ราคาสักตัวประมาณสัก 200 นะครับ100 กว่าบาท ปัญหาก็คือเรื่องของการชาร์จนะครับ พอเป็นหัวไมโคร USB เนี่ยผมชาร์จแล้ว สักระยะหนึ่งเนี่ยหัวมันเหมือนจะชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ตัวนี้ที่เลือกมาเพราะว่ามันเป็นตัว USB Type C ก็คิดว่าน่าจะทนทานกว่านะครับ เพราะว่า ถ้าดูในช่องผมเนี่ยก็จะเห็นว่าช่วงหลังผมมีซื้อพัดลมเล็กมานะครับ แต่ว่าบางจุดเนี่ยก็ยังอยากได้พัดลมที่มันมีลักษณะของการพกพาไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจุดที่เป็นฟิกประจำเนี่ยตอนนี้ผมเลือกใช้เป็นพัดลมเหล็ก ของ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ผมจำยี่ห้อไม่ได้แล้ว ก็ถือว่าใช้ค่อนข้างโอเคนะครับเพียงแต่ว่า มันต้องหาจุดที่ใช้ปลั๊กไฟอยู่ แต่ว่าบางทีเนี่ย เราต้องการจุดที่มัน คือพกไปง่ายๆครับ หรือว่าจุดที่มันไม่ต้องใช้ปลั๊กไฟ แล้วไม่ต้องการใช้ลมแรงมาก แต่ต้องการลม พัดแบบลักษณะให้มันมีลมบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะโอเคสำหรับคนที่ต้องการหาพัดลมพกพาเล็กๆ ราคาไม่แพงมากนะครับ ตัวนี้จริงๆก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่ทีเดียวนะครับ ผมสั่งมาอยู่ประมาณสัก 400 กว่าบาท แต่ถ้าเป็นพัดลมที่มันเป็นชาร์จไมโคร USB ตามท้องตลาดเนี่ยก็จะหาได้ราคาประมาณสัก100กว่าบาทถึง200กว่าบาท ก็หวังว่านะครับว่าพัดลมตัวนี้น่าจะทนทานนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ